สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะถึง นำเชียร์พารวยจะมา จุดธูปเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพฤหัส ครับวันพฤหัสที่ 20 มิถุนายน 67 ครับผมครับถวาย อ้อยแล้วก็ ขนม น้ำบริสุทธิ์ครับ แด่องค์พระพิฆเนศที่ทำทุกวันพฤหัสเด้อครับพี่น้อง ทำทุกวันพฤหัส ครับแล้วก็จะมีเลขธูปมาฝากพี่น้อง FC นำครับ เลขธูปครับพี่น้องเนาะ ออกจนได้เด้อครับผมครับ ออก จุดเมื่อวันที่ 13 ครับพี่น้องเนาะจุดวันที่ 13 ครับ จุดวันที่ 13 ครับ ก็จะเขียนถึงว่าออกเลขใหญ่วันที่ 16 ครับผมแต่ว่าก็มาอยู่ครับพี่น้องเนาะ4กับ5แต่ว่าบ่มี0ครับแล้วก็มา เรื่อยๆครับผมจนว่า รอบสุดท้ายนะครับผมมาเข้าเลขลาวครับ มาเข้าเลขลาววันที่19ครับพี่น้องครับ วันจันทร์ เพิ่นกะ วันศุกร์กับว่ามาครับพี่น้องเนาะ หมายถึงเงินลาวด้วยครับผมวันจันทร์กับว่ามา วันพุธ จังมาครับผม เขา4554ครับพี่น้องเนาะ เลขออก4554ครับ นี่ก็เดี๋ยว นำเชียร์พารวยก็จะมาเขียนหนังสือให้พี่น้องชี้บ้างเลยครับผมถ้าเป็นลาวก็จะมีเริ่มวันที่21ครับผม24แล้วก็26ครับพี่น้องเนาะ3รอบนี้ติดไว้นำจักหน่อยได้ครับผมครับ แล้วก็รัฐบาลไทยครับผม1 กรกฎาคมครับ นี่แหละครับพี่น้องเอาในคลิปนี้ก็จะมีทึ่ง มาสรุปตัวเลขให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งไปนำกันเด้อครับผมครับ ก่อนที่จะรอเลขธูปครับพี่น้องเนาะช่วงที่รอเลขธูป นี่แหละครับผมเลขธูปมาครับพี่น้องเนาะมารอบ สุดท้ายพอดีก่อนที่จะมาจุดรอบใหม่ครับ4554นะครับ พ่อลาดพร้าวไม่พลาดเด้อครับพี่น้องครับ แต่ว่างวดนี้ตัวชนมาครับพี่น้องเนาะครับผม ตัวชนมา แต่ก็ตัวสุดท้ายว่ามาครับผมครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม ครับ เลขพอก็ยังถือว่าเดินดีได้ครับผมเข้าทั้งสองสูตรครับผมพ่อลาดพร้าว สูตร1ก็เข้าที่4ครับผมสูตร2กับมี4นำครับ เสียดายครับพี่น้องเนาะตัวประกบ คูจินหรือว่าชุดประกบ เพิ่นผ้ากันรุดครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ๊ปูเด่นเดินดีครับผมหรือว่าพอชนินครับพี่น้องที่เอามาประกบให้พี่น้อง FC เบิ่ง เซียนกระทุ่มแบนครับผม งวดนี้ เข้าครับพี่น้องเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับผมงวดนี้ ครับ แต่ในคลิปที่ในที่คงจำได้ครับผมที่ลงคลิป คลิปร่วมครับผมเซียนกระทุ่มแบนก็มาเชียร์กับบอกอยู่ว่าไปชนกับเลขถูกอยู่ครับ เพิ่นเข้า9559เนี่ยครับผมแล้วก็54เนี่ยครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมงวดนี้ อาจารย์เอครับผม เข้าครับพี่น้องเนาะเข้าตัวเน้นพร้อมครับ ถ้าออกตัวกลับครับผม45อาจารย์เอปันโชคครับ คนภูเขาครับผม ครับ เลข เด่นเพิ่นเข่าที่4แล้วก็ เลขติดบนล่าง กอดคอกันมาครับผม ครับ พูดถึงเลข459นี่ครับ ทะเบียนรถเต็มๆเลยเด้อครับพี่น้องทะเบียนรถเต็มๆเลยครับ เลขออก59เมื่อวานนี้ก็ไป เยี่ยมพ่อสำเนียงครับผมก็มาเชียร์กันน้ำเชียร์ พ่อกับกระซิบอยู่ครับพี่น้องเนาะ59 <laughs> ครับบ่คิดว่าสิมาออกลาวเด้อครับผมครับ
รถเจ้าของอีกเนาะสามตัว
ครับถ้าพี่น้อง FC ได้เบิ่งคลิปที่ว่า ก็มาเชียร์น้ำเชียร์ไปเยี่ยมพ่อสำเนียงนะครับผมครับ เพิ่นก็บอกอยู่9559ครับ ทะเบียนรถก็ออก3ตัวครับผม ที่ประกายครับผม ให้ล่างขึ้นบนครับพี่น้องเสียดายครับ หาเก้าตรงๆเลยครับ ครับเลขตัววิ่งนี่เพิ่นก็ถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะแต่ว่าไปหลักร้อย 2รอบแล้วครับ งวดว่าหันก็ไปหลักร้อย2ครับ งวดนี้4ก็ไปหลักร้อยครับผมก็ลงล่างพร้อม ครับ ตัวนี้ขึ้นบน ที่ประกาย พ่อชนินครับผม ตัวเด่นนี่เพิ่นหลุดแล้วก็มาเข่าตัวประกบที่เพิ่น ทำขึ้นมาใหม่นี่ได้อครับผม5กับ9กอดคอกันมาครับผม พ่อไพบูลย์ครับพี่น้อง กับเลขเด่นบนล่าง เข้าทั้ง4ทั้ง9ครับผมแต่ว่าตัวประกบ เสียดายครับพี่น้องเนาะ ไม่มี5ถ้ามี5นี่ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับผม พ่อไพบูลย์ แล้วก็อาจารย์เอกครับผม อาจารย์เอก อันนี้เพิ่นให้ชุดอันที่ว่าชุดเน้นซื่อๆได้ครับผมเพิ่นส่งมาให้ชุดเน้นแต่ว่าชุดเต็มเพิ่นสิมีหลายตัวแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเข่าอยู่ครับผมครับเพราะว่าเพิ่นเด่นเก่าครับพี่น้องเนาะ ครับตัววิ่งเพิ่นก็ถือว่าเดินดีครับผมว่าหันกับเข่าครับ อาจารย์เอกครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะเอามาสรุปเป็นข้อมูลให้พี่น้อง FC ได้ เบิ่งได้พิจารณาครับผมสำหรับพ่อลาดพร้าวเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จิ ประกบคือเก่าอะครับผมครับ คู่ประกบกับ เด่นๆครับพี่น้องเนาะกับ มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาครับพ่อลาดพร้าวก็ถือว่าเลขเด่นเพิ่นมา ทุกงวดครับผม เกือบทุกงวดครับผมมีหลุดงวดหนึ่ง หลุดก็สิเป็นหลุดสูตรหนึ่งนะครับผมสูตรสองเพิ่นก็ยังเดินดีอยู่ครับเดินดีต่อเนื่องเลยครับผม เอามาเบิ่งเลขธูปกันครับพี่น้องเลขธูปครับ เลขธูปองค์พระพิฆเนศครับพี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับผม หามาแล้วครับพี่น้องตัวแรกห้ามาแล้วครับ ห้ามาแล้วครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งอีกสองตัวครับพี่น้องครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับมาเบิ่งกันเด้อครับพี่น้องมา ครบสามตัวแล้วมาหันหามาตัวแรกครับพี่น้องเนาะ ตัวที่สอง ได้สามครับผม ตัวที่สามได้สี่ครับพี่น้อง เลขธูปองค์พระพิฆเนศครับ534ครับนี่ครับผม534เราเขียนตัวใหญ่พี่น้องซี่ได้ เบิ่งชัดๆเลยครับผม534นี่นะครับเอาแต่เส้นไหนเพิ่นมาก่อนครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวนำเชียร์พารวยก็จะ นำเสนอ ต่องวดเลยครับผม นำเสนอต่องวดอันนี้เป็นชุดสรุปเด้อครับผมเพื่อเป็นข้อมูลให้พี่น้องซี่ครับ พ่อลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะสุดยอด เอาเลขถูกมาฝากพี่น้อง FC พร้อมครับผมไปทั้งไทยทั้งลาวเด้อครับพี่น้องครับ ลาวกับวันที่21มื้ออื่นนี่แหละครับผม24แล้วก็26ครับผม ครับรัฐบาลไทยก็1กรกฎาคม67ครับพี่น้อง ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม สวัสดีครับ